เบลล่า เฉลยแล้วนางเอกซุ่มคบเจ้าของโรงแรมเผยอยากได้คนรู้ใจที่ช่วย support ย้ำยังสนุกกับงานไม่มีเวลาเหงาครั้งก่อนให้สัมภาษณ์ ช่วงนี้ว่างแล้วจีบได้ งานนี้นางเอกสาวอารมณ์ดีเบลล่ารานีแคมเปญพอมีข่าวอักษรย่อนางเอกดังซุ่มคบหนุ่มเจ้าของโรงแรม เลยมีคนพุ่งเป้ามาว่านางเอกดังคนนั้นเป็นเบลล่าหรือเปล่า ล่าสุดได้เจอเบลล่าในงานเปิดตัวภาพยนตร์นักรบมนตราที่ชั้น ห้า พารากอนซีนีเพล็กซ์ซึ่งนางเอกร่วมพากย์เสียงด้วยหลังจบงานได้ขอสัมภาษณ์นางเอกสาวถึงเรื่องหัวใจ เป็นนางเอกที่แอบคบหนุ่มเจ้าของโรงแรม ให้ทาย ไม่ใช่ค่ะ มีใครที่ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมมาจีบบ้างไหม ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีจริงๆ และตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลย ต้องให้พลอยผู้จัดการไปเช็คระบบหลังบ้านอีกทีไหม ว่ามีหนุ่มๆทักมาบ้างหรือเปล่า อาจจะต้องลองดูเนื้อเผื่อว่าเราตกหล่น ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเหงาไม่มีใครเข้ามาจีบเลยเหรอ มันไม่มีเวลาให้เหงาเลยยุ่งมากทำร้านขนมด้วย งงไหมที่อยู่ๆเรามีชื่อที่มีเจ้าของโรงแรมมาจีบ ไม่งงค่ะเข้าใจได้ มีเพื่อนๆส่งข่าวมาถามบ้างไหม ไม่มีเลยเพิ่งรู้วันนี้ค่ะ หรือว่ามีแล้วเราไม่รู้ตัว นั่นก็แปลว่าเรายังไม่เจอ แต่คนก็เชียร์อยากให้เรามีแฟน ยังไม่เจอไงแม่ อยากบอกคนที่เขาทักมาแล้วเรายังไม่เห็นให้เขาทักซ้ำไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน อยากมีไหมตอนนี้ เฉยๆตอนนี้ยังไงก็ได้สำหรับเบลตอนนี้สนุกกับงานกับร้านด้วยค่ะ ยังไม่มีเวลาเหงาค่ะ ถ้าหนุ่มที่มาจีบเป็นเจ้าของธุรกิจถือว่าเป็นเป้าหมายของเราไหม ถ้ามีมุมมองแบบที่ทำให้เบลเติบโตได้ หรือว่ามีมุมความคิดได้เบลก็โอเคนะ เบลรู้สึกว่าถ้าเกิดจะมีใครสักคนก็ขอให้เป็นคนรู้ใจ ช่วยคิดและเป็น supporter ด้วยค่ะ มีมูขอเรื่องความรักบ้างไหม รวมๆ แสดงว่ามี ต่อคิวพระแม่รัศมีอยู่ เวลาไปมูเรื่องความรักจะขอเป็นเรื่องสุดท้ายขอเรื่องแรกคืองาน ตอนไปขอพระแม่รัศมีตอนนี้เขากำลังฮิตเอารูปไปให้ท่านดูด้วย เราอาจจะพลาดตรงนี้ด้วยที่เราไม่ได้ทำ มีฤทธิ์ไหมว่าหนุ่มที่เราต้องการต้องเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ค่ะอายุเท่านี้แล้วแค่คนที่เป็นเพื่อนกันเหมือนรู้ใจกัน support กันก็พอ ต้องเป็นหนุ่มที่ชอบทานขนมหวานด้วยไหม ควรนะคะจะมา diet ตลอดไม่ได้ ตอนนี้มีหนุ่มมาที่ร้านบ่อยๆไหม ไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้เข้าร้านทุกวัน ตอนนี้โสดสนิทค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ